ยนต์เชฟโรเลตรุ่นครูซรวมตัวกันยื่นหนังสือร้องเรียนต่อไทย PBS ค่ะหลังพบปัญหาการใช้งานที่ระบบเกียร์และส่วนอื่นๆซึ่งมีผู้พบปัญหาเดียวกันกว่า 800 คันจึงมีการรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้บริษัทรับผิดชอบค่ะ เจ้าของรถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเลตรุ่นครูซกว่า 50 คันรวมตัวกันที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ยื่นจดหมายเปิดผนึกร้องเรียนให้บริษัทรับผิดชอบค่ะหลังจากที่ผู้ใช้รถรุ่นนี้กว่า 800 คนประสบกับปัญหาเดียวกันที่การใช้งานของระบบเกียร์และมีการรวมกลุ่มกันก่อนหน้านี้ผ่านทางสื่อสังคม ตัวแทนกลุ่มผู้ใช้คนหนึ่งบอกค่ะว่ารถเกือบทั้งหมดประสบปัญหามีอาการกระตุกอย่างรุนแรงขณะเปลี่ยนเกียร์รถพุ่งเคลื่อนที่เองขณะเข้าเกียร์จอดบางคันเร่งความเร็วไม่ขึ้นแต่รอบเครื่องขึ้นสูงโดยเฉพาะขณะเครื่องร้อนซึ่งผู้ใช้งานบางคนเคยประสบปัญหาขณะอยู่บนทางด่วนบนเขาหรือรถติดกลางสี่แยกทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ กลุ่มตัวแทนจึงต้องการเรียกร้องให้บริษัทแสดงความรับผิดชอบค่ะเบื้องต้นต้องการให้ชี้แจงถึงสาเหตุปัญหาที่แท้จริงของรถรุ่นนี้และเสนอให้บริษัทยืดอายุประกันออกไปเพราะมีรถหลายคันที่ต้องซ่อมอย่างต่อเนื่องและสำหรับบางคันที่มีการเปลี่ยนเกียร์แล้วหลายครั้งแต่ว่ายังคงเกิดความผิดปกติบริษัทแจ้งว่าไม่สามารถหาสาเหตุได้เจ้าของรถต้องการให้บริษัทซื้อรถกลับคืนเพราะไม่มีความมั่นใจในการใช้งานอีกต่อไปค่ะ